สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเราอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร หรือที่น้องๆอาจจะรู้จักกันในชื่อง่ายๆอย่างอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ หลายคนคงใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ในชีวิตประจำวันกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ บางคนใช้เรียนออนไลน์ ดูการ์ตูน เล่นเกม หรือคุยกับคุณปู่คุณย่าที่อยู่ไกลๆ วันนี้เรามาดูกันค่ะว่าเทคโนโลยีเหล่านี้ มีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่ข้อดีของเทคโนโลยีกันก่อนนะคะ ข้อดีข้อแรกทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ได้เยอะแยะเลยค่ะ น้องๆสามารถหาข้อมูลที่คุณครูสอนเพิ่มเติมได้ หรือดูสารคดีสัตว์น่ารักน่ารักได้จากอินเทอร์เน็ตทำให้เราเนี่ยฉลาดขึ้นเยอะเลยค่ะ ข้อดีข้อที่ 2 คือทำให้เราเนี่ยติดต่อกับคนอื่นได้ง่ายขึ้นค่ะ น้องๆสามารถวิดีโอคอลคุยกับคุณปู่คุณย่าที่อยู่ต่างจังหวัดได้ หรือส่งข้อความหาเพื่อนๆได้ง่าย ๆ เลยค่ะทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึกเหงาและได้คุยกับคนที่เรารักตลอดเวลาค่ะ ข้อดีข้อที่ 3 นะคะ น้องๆต้องชอบแน่ๆ คือทำให้เราเนี่ยคลายเครียดและสนุกได้ค่ะ เวลาเราเหนื่อยจากการเรียนน้องๆ สามารถดูการ์ตูนสนุกๆ เล่นเกมเพลินๆได้ แต่ต้องเป็นเวลาที่เหมาะสมนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อเสียที่ต้องระวังกันบ้างค่ะ ข้อเสียข้อแรกคืออาจทำให้เราเนี่ยสายตาเสียได้ค่ะ ถ้าน้องๆจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆ หรืออยู่ใกล้โทรศัพท์เกินไป ตาของเราเนี่ยก็จะเมื่อยและอาจจะมองไม่ชัดในอนาคตได้ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องพักสายตาบ้างนะคะ หรือเล่นแค่พอประมาณค่ะ ข้อเสียข้อที่2นะคะ อาจทำให้เราเนี่ยติดได้ค่ะ ถ้าน้องๆเล่นเกม ดูการ์ตูนหรือใช้โทรศัพท์มากเกินไป จนลืมทำการบ้าน ลืมกินข้าว หรือไม่ยอมนอน อันนี้ไม่ดีเลยนะคะ เราต้องรู้จักแบ่งเวลาให้เหมาะสมค่ะ เล่นได้แต่ต้องไม่มากเกินไป ข้อเสียอีกข้อหนึ่งนะคะ คืออาจเจอเรื่องไม่ดีได้ค่ะ ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีเหมือนที่เราเคยคุยกันไปแล้ว ถ้าเจอคนแปลกๆมาขอข้อมูลส่วนตัว เจออะไรที่ทำให้เรารู้สึกกลัวไม่สบายใจ ให้รีบไปบอกคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูทันทีเลยนะคะ อย่าเก็บไว้คนเดียวเด็ดขาดเลยค่ะจำไว้นะคะน้องๆ เทคโนโลยีเหล่านี้มีข้อดีที่ช่วยให้ชีวิตเราเนี่ยสะดวกสบายขึ้นเยอะ แต่ก็มีข้อเสียที่เราต้องระมัดระวัง และรู้จักป้องกันตัวเองด้วยค่ะ การใช้เทคโนโลยีอย่างฉลาด และรู้เท่าทันทำให้น้องๆ เนี่ยได้รับประโยชน์จากมันอย่างเต็มที่และปลอดภัยที่สุดค่ะ หวังว่าเรื่องที่เล่าวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆ ทุกคน อย่าลืมนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ